ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทีมในกลุ่ม C กลุ่ม C ในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ประกอบไปด้วย อาร์เจนตินา ซาอุดิอาระเบีย เม็กซิโก และโปแลนด์ อาร์เจนตินาอดีตแชมป์โลก สอง สมัย ที่ยังคงมุ่งหวังจะคว้าแชมป์สมัยที่ สาม ให้ได้ โดยเฉพาะเมื่อครั้งนี้อาจจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของสุดยอดนักเตะระดับโลกอย่างลีโอเนล เมสซี่ ทีมฟ้าขาวอาร์เจนตินากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดี โดยทีมเพิ่งจะคว้าแชมป์โคปาอเมริกา สองพันยี่สิบเอ็ด มาครอง โดยการเอาชนะซัมบ้าบราซิลในรอบชิงชนะเลิศทำให้พวกเขาเข้ามาเล่นในฟุตบอลโลกที่กาตาร์ด้วยความคาดหวังถึงการเป็นแชมป์โลกสมัยที่ สาม ซึ่งนี่เป็นถ้วยรางวัลใหญ่รางวัลเดียวที่ซูเปอร์สตาร์ลูกหนังของโลกคนปัจจุบันอย่างลีโอเนลเมสซี่ยังไม่เคยได้สัมผัส ในรอบคัดเลือกอาร์เจนตินาทำสถิติไร้พ่ายด้วยผลงาน สิบเจ็ด นัดชนะ สิบเอ็ด เสมอ หก แม้จะไม่แพ้ใคร แต่ทีมก็หลุดเสมอไปเยอะเลยทำให้จบเพียงอันดับที่ สอง เป็นรองบราซิลที่คว้าแชมป์โซนอเมริกาใต้ไปครอง อย่างไรก็ตามผลงานช่วงหลังของลูกทีมลีโอเนลสกาโลนีถือว่ายอดเยี่ยมมากชนะ สี่ นัดติดโดยไม่เสียประตูอาร์เจนตินาชุดนี้นำโดยการคุมทัพของลีโอเนลสกาโลนีกุนซือวัย สี่สิบสี่ ปีที่ก้าวขึ้นมาจากการเป็นผู้ช่วยของคอเก้ซัมเปาลีในปี สองพันสิบแปด แม้สกาโลนีจะยังไม่มีผลงานมากนักแต่สถิติในการคุมทีมชาติอาร์เจนตินาของเจ้าตัวถือว่ายอดเยี่ยมชนะ สามสิบสาม นัดจาก สี่สิบเก้า นัดและแพ้เพียงแค่ สี่ เกมเท่านั้นคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ชนะสูงถึง หกสิบเจ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวส่วนหนึ่งมาจากการที่สกาโลนีได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากลูกทีมเป็นอย่างมากและนักเตะในทีมทุกคนเองก็มีเป้าหมายเหมือนกันคือการผลักดันให้เมสซี่ได้เป็นผู้ชูถ้วยแชมป์โลกกับเขาเสียทีซึ่งการคว้าสอง trophy ติดต่อกันทั้งโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบเอ็ด และฟินาลิสซิมาทำให้ทีมชุดนี้มองถึง trophy ที่ สาม นั่นคือแชมป์โลกแน่นอนว่าดาวเด่นคงเป็นเมสซี่ที่ทุกคนรู้จักกันดีแต่ว่าองค์ประกอบอื่นๆในชุดนี้ก็ถือว่าลงตัวเป็นอย่างยิ่งประตูมือดีอย่างเอมิเลียโน มาร์ติเนสกองหลังอย่างคริสเตียนโรเมโรและลิซานโด มาร์ติเนสรวมไปถึงแดนกลางที่มีปาราเดสโรดิโกเดพอกองหน้านอกจากเมสซี่ก็ยังมีเราตาโลมาร์ติเนสและอังเคิลคอเรอาอาร์เจนตินาในฟุตบอลโลกหนนี้แน่นอนว่าพวกเขาจะเล่นเพื่อลูกพี่อย่างลีโอเนลเมสซี่แน่นอน ซาอุดิอาระเบีย ทีมซาอุดิอาระเบียทีมนี้ใครหลายคนอาจมองว่าเป็นทีมตัวประกอบแต่ซาอุทีมนี้อาจจะสร้างความลำบากใจให้กับเพื่อนร่วมกลุ่มก็ได้เพราะอย่าลืมว่านี่เป็นฟุตบอลโลกในดินแดนทะเลทรายที่นักเตะเศรษฐีน้ำมันซาอุคุ้นชินกับสภาพแวดล้อมเป็นอย่างดีอีกหนึ่งข้อดีก็คือพวกเขาถูกมองข้ามนั่นคือพวกเขาจะเล่นแบบไร้ความกดดันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เป็นการเข้ามาโชว์ฝีเท้าในรอบสุดท้ายเป็นครั้งที่ หก ของทีมชาติซาอุดิอาระเบียต่อจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สองพันสอง สองพันหก และ สองพันสิบแปด โดยผลงานที่ดีที่สุดของพวกเขาคือการเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ที่สหรัฐอเมริกาเส้นทางการคว้าตั๋วมาลุยกาตาร์ในครั้งนี้ของขุนพลซาอุต้องลุ้นอย่างหนักเพราะถูกจับฉลากอยู่ในกลุ่มเดียวกับทีมแกร่งอย่างญี่ปุ่นและออสเตรเลียแต่ในรอบคัดเลือกทีมชาติซาอุสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเกินคาดซื้อตั๋วเข้ารอบสุดท้ายด้วยผลงานลงสนาม สิบ นัดชนะ เจ็ด เสมอ สอง และแพ้เพียงแค่ หนึ่ง เกมผงาดคว้าแชมป์กลุ่ม B ทิ้งให้ญี่ปุ่นและออสเตรเลียจบในอันดับที่ สอง และ สาม ตามลำดับซาอุทีมนี้นำโดยอาแวร์เรนากุนซือชาวฝรั่งเศสวัย ห้าสิบสาม ปีที่เข้ามาคุมทีมซาอุดิอาระเบียเมื่อปี สองพันสิบเก้า และพาทีมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกได้สำเร็จซึ่งเป็นครั้งที่ สอง ของเขาที่สามารถพาทีมไปโชว์ฝีเท้าในศึกเวิลด์คัพได้โดยก่อนหน้านี้เขาเองคุมทีมชาติโมร็อกโก ในฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด ที่รัสเซีย นอกจากนี้เรน่ายังเป็นโค้ชที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชน ผลงานส่วนใหญ่คือการคุมทีมชาติ ผลงานโดดเด่นของเขาคือการทำทีมซัมเบียและไอวอรี่โคสต์คว้าแชมป์แอฟริกันคัพออฟเนชั่นในปี สองพันสิบสอง และ สองพันสิบห้า ตามลำดับ ทำให้เรน่ากลายเป็นโค้ชคนแรกในประวัติศาสตร์ที่สามารถพาทีมคว้าแชมป์ทวีปแอฟริกาได้สองสมัยแบบต่างทีมกัน ขุมกำลังของซาอุชุดนี้นักเตะส่วนใหญ่ค้าแข้งอยู่ในลีกประเทศของตัวเองทำให้เมื่อเทียบกับศักยภาพของคู่แข่งแต่ละทีมแล้วซาอุถือเป็นทีมที่อ่อนที่สุดในกลุ่มแต่ถ้าหากว่าคู่ต่อสู้ประมาทก็อาจจะพลาดท่าได้เหมือนกันทีมชาติเม็กซิโก เม็กซิโกหนึ่งในทีมที่จัดว่าเป็นขาประจำในฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย โดยผ่านเข้ามาเล่นได้ถึง สิบเจ็ด จาก ยี่สิบสอง ครั้ง ถ้าหากไม่นับในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่โดนแบนไป ก็ต้องบอกว่าเม็กซิโกนั้นสามารถเข้ารอบต่อเนื่องได้ถึง เก้า ครั้งติดต่อกันไปแล้ว นอกจากนี้ผลงานโดดเด่นคือการผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ติดต่อกันมาแล้ว เจ็ด ครั้ง ผลงานดีที่สุดคือการเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก แต่อย่างที่ได้กล่าวไปก่อนหน้านี้เม็กซิโกเข้าสู่รอบสุดท้ายมาแล้ว เจ็ด ครั้ง แต่พวกเขาเองก็จอดป้ายที่รอบ สิบหก ทีมทุกครั้ง เหมือนกับว่าเม็กซิโกเป็นทีมที่ดี แต่ยังไม่ดีพอที่จะไปไกลกว่ารอบ สิบหก ทีม ส่วนในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการเข้ามาเล่นรอบสุดท้ายเป็นสมัยที่ สิบเจ็ด เม็กซิโกผ่านเข้ารอบในฐานะรองแชมป์ของรอบคัดเลือกรอบ สาม ในโซนคอนคาเคฟ โดยมี ยี่สิบแปด แต้มจาก สิบสี่ นัด เท่ากับแชมป์คือแคนาดา แต่ผลต่างประตูได้เสียของเม็กซิโกนั้นเป็นรอง แม้ว่าผลงานในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ แต่ผลงานในระดับทวีปถือว่ายังทำได้ดี การเข้าชิงคอนคาเคฟโกลด์คัพสองสมัยติดต่อกัน พร้อมกับคว้าแชมป์ในปี สองพันสิบเก้า มาครองได้ ทีมชุดนี้ของเม็กซิโกนำโดยเคราโด มาติโน อดีตกุนซือของบาร์เซโลนา กุนซือชาวอาร์เจนตินเข้ามาคุมทีมเม็กซิโกนับตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า และเป็นผู้พาทีมคว้าแชมป์โกลด์คัพมาได้ ดาวเด่นของเม็กซิโกก็ต้องยกให้เออร์วิง โรซาโน ปีกวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ที่สร้างชื่อมาตั้งแต่ฟุตบอลโลกครั้งที่แล้ว ด้วยการยิงประตูชัย ล้มแชมป์เก่าอย่างอินซิเล็กเยอรมนีในรอบแรกมาได้ ซึ่งการมาครั้งนี้โรซาโนนั้นเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในลีกยุโรปมามากขึ้น และเป็นตัวหลักของนาโปลีทีมจ่าฝูงเกาโชเซเรียอาในตอนนี้ แน่นอนว่าเป้าหมายของเม็กซิโกคือการผ่านเข้ารอบไปไกลกว่ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายให้ได้ ทีมชาติโปแลนด์ โปแลนด์เคยผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายฟุตบอลโลกมาแล้ว แปด สมัย และสามารถไปไกลที่สุดคือการคว้าอันดับที่ สาม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง อย่างไรก็ตามฟุตบอลโลก สาม ครั้งหลังสุดของโปแลนด์ในปี สองพันสอง สองพันหก และ สองพันสิบแปด พวกเขาต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้านตั้งแต่รอบแรกเท่านั้น ส่วนในเวิลด์คัพครั้งนี้โปแลนด์จบรอบคัดเลือกด้วยการไปรองแชมป์กลุ่ม ไอ โซนยุโรปทำให้ต้องไปออกแรงต่อในรอบเพลย์ออฟ ซึ่งพวกเขาชนะบายรัสเซียที่ถูกแบนจากกรณีพิพาทกับยูเครน ต่อด้วยการปราบสวีเดน สองต่อศูนย์ ทำให้คว้าตั๋วมาลุยกาตาร์ได้ในที่สุด โปแลนด์ชุดนี้ยังคงนำทัพมาโดยหัวหอกตัวความหวังของคนทั้งชาติโรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ โดยเลวานดอฟสกี้นั้นพร้อมจะสร้างชื่อในเวิลด์คัพครั้งนี้ ซึ่งอาจจะเป็นเวิลด์คัพครั้งสุดท้ายของเขา เพราะในปี สองพันสิบแปด เลวานดอฟสกี้ต้องอำลาฟุตบอลโลกด้วยผลงานที่ไม่น่าจดจำ นั่นคือการทำประตูไม่ได้เลยในรอบสุดท้าย ทางด้านของกุนซือโปแลนด์มีการเปลี่ยนแปลงตัวกุนซือจากเปาโลซูซ่ามาเป็นเชสลาฟ มิสนิวิชเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา หลังจากซูซ่าตัดสินใจ ย้ายไปรับงานคุมทีมฟลาเมงโกสโมสรดังของบราซิลสำหรับมิเนวิสวัย ห้าสิบสอง ปี ก่อนหน้านี้เคยคุมทีมชาติโปแลนด์ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด และนั่งเก้าอี้ของสโมสรดังในโปแลนด์มาหลายทีม ผลงานชิ้นโบแดงของเขาคือการพาลีเกียวอร์ซอผงาดคว้าแชมป์ลีกในปี สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กระทั่งถูกดึงตัวมาคุมทีมชาติโปแลนด์ชุดใหญ่ซึ่งถือเป็นงานใหญ่ที่สุดในอาชีพการเป็นกุนซือของมิเนวิชเลยก็ว่าได้ขณะที่ขุมกำลังหลักของโปแลนด์ผู้เล่นตัวหลักก็ค้าแข้งอยู่ในยุโรปซะส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นวอเชเชตนี่ประตูจากยูเวนตุส ปิโอเตอร์ซิลินสกี้นักเตะจากนาโปลีและโรเบิร์ตเลมดอฟสกี้กัปตันทีมจากบาร์เซโลนาแน่นอนว่าความหวังของโปแลนด์อยู่ที่เลมดอฟสกี้กองหน้าระดับหัวแถวของโลกที่กวาดแชมป์ในระดับสโมสรมามากมายและคว้าเกียรติยศส่วนตัวมานับไม่ถ้วนแต่ในผลงานกับทีมชาติแล้วเลมดอฟสกี้ยังไม่เคยนำทีมชาติประสบความสำเร็จใดๆเลยซึ่งในเวิลด์คัพครั้งนี้โปแลนด์คงจะไม่ได้หวังไปถึงตำแหน่งแชมป์แต่มั่นใจได้เลยว่าเลมดอฟสกี้พร้อมจะสู้ตายเพื่อฝากผลงานไว้ในฟุตบอลโลกซึ่งอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายของเขาก็เป็นได้ โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลโลกในกลุ่ม C เริ่มต้นที่วันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ช่วงเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา อาร์เจนตินาพบกับซาอุดิอาระเบีย ในวันเดียวกันช่วงเวลา ห้าทุ่มตรง เม็กซิโกจะพบกับโปแลนด์ ยี่สิบหก พฤศจิกายน ช่วงเวลา สองทุ่ม โปแลนด์จะพบกับซาอุดิอาระเบีย ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ช่วงเวลาตีสอง อาร์เจนตินาพบกับเม็กซิโก และนัดสุดท้ายวันที่ หนึ่ง ธันวาคม โปแลนด์พบกับอาร์เจนตินา และซาอุดิอาระเบียพบกับเม็กซิโก ทั้งสองคู่เตะพร้อมกัน สองนาฬิกา ติดตามความเคลื่อนไหวและข่าวคราวของฟุตบอลโลกได้ที่นี่คอกีฬา